สบายดีนอ้นองๆนักเรียนมาทุกคนเลยเขาประกับมาเรียนวิชาภาษาลาวน้ำการอีคือเกาเนาะสำหรับเมื่อน,นี้อาจารย์ลงคลิปเดิมน้อยหนึ่งเพราะว่าอาจารย์เลิกเรียกซ่านเนาะค่อนข้างเลิกเรียกคำเลยเนาะเพราะว่าค่อนข้างว่าช่วงน,นี้มีเวียกหลายแหงเพราะว่าต้องเกียมงานใส่กับปีใหม่ลาวเฮาและ บนเทียนของเขาในมื้อนี้ก็คือการผรสมพยัญชนะกับสาระอาดและก่อนที่จะเข้าสู่บนเทียนใหม่หน่อย,อยลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามอาจารย์ในเดิมเพื่อจะบริภักติวิดีโอดีๆแบบนั้นเองและเพื่อเป็นกําลังใจให้อาจารย์เนาะและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเฮามาเข้าสู่บนเทียนใหม่น้ำแข็งเลยขออาดกาขออาดกาขอ อาดคาดขออาดคาดคออาดคาดคออาดคาดงออาดงาดงออาดงาดจออาดจ่าดจออาดจ่าดโสอาด ซาดออาดซาดออาดซาดซออาดาดยออาดยาดยออาดยาดดอาดดาดดอาดดาดต่ออา ตาดอตออาตาดถออาทาดถออาทาดถออาทาดหออาทาดนออานาคนออานาค บออาดบาดบ่ออาดบาดป่ออาดปาดป่ออาดปาดผออาดผาดผออาดผาดฝออาดฟาดฝ่ออาด ฟาดพออาดพาดพออาดพาดฟออาดฟาดฟออาดฟาดหมออาดมาดงออาดมาดหยออาดยาด หยออาดยาดรออาดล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 าดวออาดวาดวออาดวาดหอ หออาดฮาดหออาดงาดหออาดงาดหออาดยาดหออาดยาดหออาดนาดหออาดนาดหมออาดมากหมอ อาดมากหลออาดลาดหลออาดลาดหวอาดวาดหัวอาดวาดขออาดคาดขออาดคาดขออาดคาดงออาดงาด สออาจาดสออาซาดสอาซาดเหยาอาญาด่ออาจัดต่ออาตาถออาธาดทออาธาดนออานาดบ่ออาบาดปออาปาดผ่ออาพาด ออาดฟาดพออาดพาดฟออาดฟาดหมออาดมาดห่ออาดยาดรออาดลาดรออาดลาดออาดวาดหออาดห่าดออาดอาดหออาดหาดหออาดงาด หอาดญาตหนออาดนาดหมออาดมาดหลออาดลาดหออาดว่าด และบนเทียนของเขาในเมื่อนี้กระจบเพียงเขานี้เนาะเป็นจ้าใดที่ใจนน้องๆห,หลายๆคนบอสําหรับสระอาดเป็นสระเสียงยาวเนาะมีตัวสะกดก็คือดอเด็กและเป็นสระที่สองของตัวสะกดดอเนาะและถ้าน้องใดหู่้สึกว่าทึกใจวิดีโอนี้อยากให้อาจารย์ให้วิดีโอแบบนี้ออกไว้อีกเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามอาจารย์ดเดอ้อและสาหรับน้องใดที่เสนอความคิดเห็นต่างๆให้อาจารย์คลิปเนาะอาจารย์จะต้องขอขอบใจเนาะและ บอกไว้ว่าในแผนการของอาจารย์ก็จะมีการเฮ็ดคลิปตามพี่น้องเสนอมาหแหละเนาะแต่ว่าในช่วงนี้อาจารย์ยังคาเวียกอยู่ยังมีเวลาเฮ็ดคลิปให้เนาะฉะนั้นหวังว่าน้องๆแต่ละคนจะรอถ่าน้ำกันได้และติดตามไว้เพื่อบอพาฒนบทเรียนดีๆหรือบทเรียนที่พวกน้องต้องการเนาะหลังจากที่อาจารย์แล้วเวียกหลังปีใหม่มาแล้วเนาะอาจารย์จะพยายามเฮ็ดวิดีโอตามที่พวกน้องต้องการให้เนาะและ บทเพียงของเขาในมื้อนี้กจ็จบเพียงเท่านี้เขาอเขอ้าใจ